สวัสดีค่ะ มาฟังกันต่อจากตอนที่แล้วเลยนะคะ แม่น้ำโฮลี่ไลท์อยู่บนเขตภูเขาที่สูงที่สุดของดาวกู่หยาง ซึ่งถูกเรียกว่ามิราเดีย มันคือแม่น้ำที่อยู่สูงที่สุดจนถูกขนานนามว่าแม่น้ำบนท้องฟ้า ผู้คนที่ก้าวไปที่นั่นนั้นมีจำนวนน้อยมาก ความยาวของแม่น้ำโฮลี่ไลท์ทั้งสายนั้นมีความยาวหลายพันไมล์ และมันมีแม่น้ำที่เล็กกว่าจำนวนนับไม่ถ้วนที่แตกแขนงออกไป ที่ไหนก็ตามที่แม่น้ำไปถึงบริเวณนั้นก็จะอุดมไปด้วยชีพจรพระเจ้า ในเวลาหลายพันปีที่ผ่านมาไม่รู้ว่ามียีนเลสกำเนิดขึ้นมาจากมันมากมายเท่าไหร่ ยีนเลสที่กำเนิดขึ้นมาไม่ใช่แค่เป็นยีนเลสระดับสูงเท่านั้น พวกมันยังผ่านวิวัฒนาการหลายต่อหลายครั้งจนเกิดเป็นยีนเลสชนิดต่างๆที่น่ากลัวยิ่งกว่าเดิม พวกมันล้วนแต่มีพลังที่แปลกประหลาดทำให้ผู้คนรับมือได้ยาก ถึงแม้แฮนเซนจะมีร่างกายที่แข็งแกร่ง แต่พลังของเขาถูกจำกัดโดยกฎของโลกใบนี้ ทำให้ประสาทสัมผัสของเขาช้าลงและมันยากที่เขาจะรู้สึกตัวถึงการมีอยู่ของพวกมันก่อนล่วงหน้า ใกล้ๆกับแม่น้ำที่แยกตัวมาจากแม่น้ำโฮลี่ไลท์นั้นมีสถานี teleport อยู่ หลังจากที่แฮนเซนออกมาจากสถานี teleport เขาก็มุ่งหน้าไปที่แม่น้ำลิตเติ้ลเปียโน เพียวไลท์ซาลาแมนเดอร์นั้นมักจะอาศัยอยู่ในน้ำตื้น และไม่บ่อยเท่าไหร่นักที่ผู้คนจะได้เห็นพวกมันขึ้นมาบนบก พวกมันจึงเป็นสิ่งมีชีวิตที่หาตัวได้ยาก แม่น้ำลิตเติ้ลเปียโนนั้นหนาวเย็นมากๆ และด้วยความจริงที่ว่ามันเต็มไปด้วยอันตราย มันจึงมีน้อยคนนักที่จะเดินทางมาที่นี่ แฮนเซนเดินทางอย่างระมัดระวัง และในเวลาไม่นานเขาก็ได้เห็นยีนเลสต่างๆ มากมาย บนท้องฟ้าเต็มไปด้วยยีนเลสสัตว์ปีกนานาชนิด และในน้ำก็มียีนเลสที่เป็นเหมือนกับเป็ดและหงส์อยู่หลายตัว เขาเห็นแม้กระทั่งยีนเลสที่ดูเหมือนกับยีราฟอยู่ในแม่น้ำ หลังจากนั้นบนสองฝั่งของแม่น้ำเขาก็เห็นยีนเลสที่เหมือนกับสัตว์ตัวเล็ก และสัตว์จำพวกแมลงอีกเป็นจำนวนมาก มันมียีนเลสอยู่นับไม่ถ้วน และถึงแม้พวกมันส่วนใหญ่จะเป็นยีนเลสระดับต่ำที่ไม่มีภัยอะไร แต่มันก็อาจจะมียีนเลสชนิดที่น่ากลัวซ่อนตัวอยู่ก็ได้ ฮันเซนไม่รู้อะไรเกี่ยวกับยีนเลสมากนัก ก่อนที่จะเดินทางมาที่นี่ฮันเซนได้ซื้อหนังสือเกี่ยวกับยีนเลสมา แต่ในตอนที่เขามาถึงเขาก็พบว่าหนังสือนั้นไม่ช่วยอะไรเหมือนอย่างที่คิดเอาไว้ มันมียีนเลสอยู่มากจนเกินไป และในเวลาชั่วครู่เขาก็ได้เห็นยีนเลสมากกว่า 10 ชนิด ถ้าเขามัวเช็คพวกมันทีละตัวละตัว มันก็คงจะใช้เวลาทั้งวัน ด้วยร่างกายที่แข็งแกร่งและยีนเลสบัตรโกสบริตที่เขามีอยู่ แฮนเซนตัดสินใจที่จะมุ่งหน้าลึกเข้าไปสู่แม่น้ำลิตเติ้ลเปียโน เขาตั้งใจที่จะเดินไปตามแม่น้ำโดยหวังว่าเขาจะได้พบเพียวไลท์ซาลาแมนเดอร์สักตัวหนึ่ง แฮนเซนไม่ได้เรียกยีนเลสออกมา เนื่องจากเพียวไลท์ซาลาแมนเดอร์นั้นมีประสาทสัมผัสที่ไวต่อยีนเลส ถ้าเขารวมร่างกับยีนเลสอยู่เพียวไลท์ซาลาแมนเดอร์ก็คงจะหนีไปก่อนที่เขาจะได้เห็นตัวมัน โชคดีที่ไม่ใช่ว่ายีนเลสทุกชนิดจะจู่โจมมนุษย์ ยีนเลสส่วนใหญ่นั้นไม่ได้สนใจมนุษย์ตราบใดที่มนุษย์ไม่มายุ่งกับพวกมัน ยีนเลสบางส่วนนั้นยังหวาดกลัวมนุษย์ด้วยซ้ำ ซึ่งทำให้ในตอนที่ฮันเซนเข้าไปใกล้พวกมัน พวกมันก็จะรีบหนีไป ดูเหมือนว่าแม่น้ำโฮลี่ไลท์จะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด แฮนเซนคิด ฝูงหงส์ดำกำลังว่ายอยู่ในแม่น้ำ แม่น้ำนั้นเป็นสีเดียวกันกับท้องฟ้า มันเหมือนกับว่าท้องฟ้าและแม่น้ำประสานเข้าด้วยกัน มันจึงดูเหมือนกับว่าฝูงหงส์ดำกำลังว่ายอยู่บนท้องฟ้า กลิ่นของใบหญ้าต้นไม้และดอกไม้ลอยเข้ามาในจมูก พวกมันทำให้แฮนเซนรู้สึกเย็นสบาย น่าเสียดายที่ตลอดทางแฮนเซนไม่พบร่องรอยของ Pale Light Salamander เลยแม้แต่น้อย ขณะที่เดินต่อไปเรื่อยๆแฮนเซนก็พลิกหน้าหนังสือไปด้วยเพื่อจะแยกแยะยีนเลสที่หาได้ยาก แบบนั้นเขาจะสามารถเปลี่ยนยีนเลสหายากให้กลายเป็นไข่ยีนและนำกลับไปขาย ด้วยการทำแบบนั้นถึงเขาจะไม่ได้พบกับ Pale Light Salamander แต่เขาก็จะได้รับเงินจำนวนมากจากการขายไข่ยีน และนำเงินไปซื้อ Pale Light Salamander มาจากหรูสือ แต่หลังจากผ่านไปครึ่งวันเขาก็ไม่ได้อะไรสักอย่าง ถึงมันจะมียีนเลสอยู่มากมาย แต่พวกมันทั้งหมดเป็นยีนระดับต่ำที่ไม่มีค่าอะไร แฮนเซนจึงไม่คิดจะเสียแรงเปลี่ยนพวกมันให้กลายเป็นไข่ยีน ขณะที่เดินไปเรื่อยๆแฮนเซนก็พบคนคนหนึ่งที่กำลังนั่งยองๆอยู่ที่ริมแม่น้ำ คนคนนั้นดูจะอายุราวๆ 20 ปี แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ดูแข็งแกร่งมากๆ สิ่งที่สะดุดตาที่สุดกับชายคนนี้ก็คือหัวที่ไร้เส้นผม ชายหัวโล้นคนนั้นกำลังนั่งยองๆอยู่ที่ริมแม่น้ำลิตเติ้ลเปียโนเขากำลังมองลงไปในแม่น้ำ มันบอกได้ยากว่าเขากำลังมองอะไรอยู่ เขาพบยีนเลสหายากอย่างนั้นเหรอ หรือว่าบางทีมันอาจจะเป็น Pale Light Salamander หัวใจของแฮนเซนเต้นรัว เขาเดินเข้าไปหาชายหัวล้านคนนั้น ขณะที่กำลังเดินเข้าไปเขาก็พูดขึ้นว่า เพื่อนเอ๋ย เจ้ากำลังมองดูอะไรอยู่อย่างนั้นเหรอ ชายหัวโล้นเมินเฉยต่อแฮนเซนและยังคงจ้องมองไปที่แม่น้ำต่อไป เขาดูเหมือนกับนักตกปลาที่กำลังใช้สมาธิ แต่มือของเขาไม่ได้กำลังถือเบ็ดตกปลาอยู่ แฮนเซนมองไปที่ใบหน้าของชายคนนั้นและสังเกตว่าเขาดูมีความสุขอย่างมาก ทำให้แฮนเซนรู้สึกอยากรู้อยากเห็นขึ้นไปอีก แฮนเซนเดินเข้าไปใกล้และถามอีกครั้ง เพื่อน เจ้าโอเคใช่ไหม แต่ชายหัวโล้นยังคงเมินเฉยต่อไป แฮนเซนคิดว่ามันแปลกๆ เขาไม่รู้ว่าชายหัวโล้นนั้นเป็นอะไรกันแน่ ด้วยเหตุนั้นเขาจึงพยายามมองไปในตำแหน่งที่ชายหัวโล้นกำลังมองอยู่ บริเวณที่ชายหัวโล้นกำลังมองไปนั้นคือแม่น้ำส่วนที่มีความลึกเพียงแค่1ฟุตเท่านั้น และน้ำของแม่น้ำก็ใสสะอาดมากๆ มันดูเหมือนกับคริสตัลไร้รอยต่อที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์ พวกเขามองเห็นก้นของแม่น้ำได้อย่างชัดเจน แฮนเซนพยายามมองตามสายตาของชายหัวโล้น แต่นอกจากกรวดหินแล้ว มันก็ไม่มีแม้แต่กุ้งหรือปลาตัวน้อยๆ เพียวไลท์ซาลาแมนเดอร์ยิ่งไม่ต้องพูดถึง แฮนเซนหันกลับมามองที่ชายหัวโล้นและถาม เพื่อน เจ้ากำลังมองอะไรอยู่ ชายหัวโล้นทำเหมือนกับว่าเขาไม่ได้ยินอะไร เขายังคงนั่งยองๆและจ้องมองไปที่แม่น้ำต่อไป ถ้าไม่ใช่เพราะความจริงที่ว่าเขายังหายใจอยู่แฮนเซนก็คงจะเชื่ออีกฝ่ายตายไปแล้ว เขากำลังทำอะไรอยู่ มันมีบางสิ่งพิเศษอยู่ในแม่น้ำที่เรามองไม่เห็นอย่างนั้นเหรอ แฮนเซนรู้สึกสับสน เขาพยายามมองไปในบริเวณที่ชายหัวโล้นกำลังมองไปอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้แฮนเซนมองดูอย่างถี่ถ้วนและมองซ้ำๆหลายครั้ง แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังไม่เห็นอะไร มันไม่มีอะไรอยู่จริงๆ ข้างล่างนั้นเป็นเพียงแค่น้ำที่ใสสะอาด มันไม่มีแม้แต่ตะไคร่น้ำ แฮนเซนหันกลับไปมองชายหัวโล้นและเห็นว่าอีกฝ่ายยังคงมองไปที่แม่น้ำอย่างใจจดใจจ่อ ดูเหมือนกับว่าเขาไม่ได้กำลังเสแสร้ง แฮนเซนขมวดคิ้วและมองไปที่ชายหัวโล้นอยู่สักพัก ทันใดนั้นแฮนเซนก็รู้สึกได้ถึงความผิดปกติ เดี๋ยวก่อนนะ สายตาของชายคนนี้ไม่ได้กำลังมองไปที่ก้นของแม่น้ำ เขากำลังมองไปที่ผิวของแม่น้ำต่างหาก หัวใจของแฮนเซนเต้นรัว เขารีบมองไปที่ผิวน้ำ แต่บนผิวน้ำก็ไม่มีอะไรเช่นกัน ถ้ามันมีอะไรแฮนเซนก็ควรจะมองเห็นมันนานแล้ว ผิวน้ำนั้นใสเหมือนกับกระจก มันกำลังสะท้อนภาพของคนสองคน ทันใดนั้นแฮนเซนก็รู้สึกตัวว่าชายหัวโล้นดูเหมือนกำลังมองไปที่ภาพสะท้อนของตนเอง เขาเป็นอะไรของเขา ทำไมเขาถึงกำลังมองเงาตัวเองอยู่ในน้ำ แฮนเซนมองลงไปที่ภาพสะท้อนของตนเอง หลังจากที่มองไปสักพักแม้แต่แฮนเซนก็ต้องชะงักไป งดงาม งดงามมากจริงๆ แฮนเซนไม่เคยสังเกตมาก่อนเลยว่าเขาจะเติบโตขึ้นมาอย่างหล่อเหลาอย่างนี้ ภาพสะท้อนของเขาดูเหมือนกับชายรูปงามที่หาใครเปรียบไม่ได้ เพียงแค่มองแวบเดียวก็ทำให้เขารู้สึกราวกับว่ากำลังตกหลุมรัก มันเหมือนกับการที่ได้เห็นผู้หญิงที่งดงามเป็นครั้งแรกและไม่สามารถละสายตาไปจากเธอได้ มันทำให้หัวใจของเขาเต้นรัว ในที่สุดแฮนเซนก็เข้าใจเหตุผลที่ชายหัวโล้นเอาแต่จ้องไปในแม่น้ำและไม่ขยับไปไหน ตอนนี้เมื่อเขามองไปที่ภาพสะท้อนของตนเองบนผิวน้ำแฮนเซนก็มีความรู้สึกเพียงแค่อย่างเดียว หล่ออะไรขนาดนี้ แฮนเซนรู้ว่ามันเป็นบางสิ่งผิดปกติ แต่เขาไม่สามารถละสายตาไปจากภาพสะท้อนของตนเองได้ เขาชอบมันมากๆ เขาหลงรักมัน มันเหมือนกับว่าเขาพบกับความรักที่ปรารถนามาตลอดทั้งชีวิต แฮนเซนและชายหัวโล้นนั่งยองๆอยู่ที่ริมแม่น้ำ หัวของเขาก้มลงต่ำและจ้องมองไปที่แม่น้ำราวกับพวกเขากำลังต้องมนต์สะกด ผิดปกติ นี่มันผิดปกติ เราจะเอาแต่มองภาพสะท้อนของตนเองไม่ได้ แต่มันดูดีจริงๆ แฮนเซนรู้สึกขัดแย้ง เขาไม่สามารถห้ามตนเองจากการมองภาพสะท้อนได้ ถึงแฮนเซนจะมีจิตใจที่เข้มแข็งแต่เขาก็ไม่สามารถปฏิเสธความยั่วยวนของมันได้ แฮนเซนรู้ว่านี่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับจิตใจ เขารู้ว่าตัวเองกำลังถูกสะกดโดยพลังบางอย่าง มันบิดเบือนจิตใจของเขาและทำให้เขาตกหลุมรักภาพสะท้อนของตนเอง แฮนเซนดีใจที่เขาไม่ได้ตกหลุมรักภาพสะท้อนของชายหัวโล้นไปด้วย ในตอนค่ำมันจะไม่มีแสงอีก บางทีภาพสะท้อนอาจจะหายไป แฮนเซนยังคงมีสติอยู่แต่เขาไม่สามารถหนีไปจากความยั่วยวนของภาพสะท้อนได้ ขณะที่เวลาผ่านไปเรื่อยๆ พวกเขาทั้งสองก็ยังคงนั่งยองๆอยู่ที่ริมแม่น้ำแฮนเซนรู้สึกว่าดวงอาทิตย์กำลังตกและท้องฟ้าก็กำลังมืดลงแฮนเซนคิดว่าอาการจะดีขึ้นหลังจากนี้ แต่ดาวกูอย่างนั้นไม่มีดวงจันทร์แค่ดวงเดียว มันมีดวงจันทร์ถึง3ดวงส่องสว่างอยู่บนท้องฟ้า ภาพสะท้อนของพวกเขาภายในน้ำยังคงมองเห็นได้อย่างชัดเจน ที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นแฮนเซนเริ่มจะตกหลุมรักภาพสะท้อนของเขามากซะจนเขาต้องการจะเข้าไปกอดมัน ขณะที่แฮนเซนต้องการจะทำแบบนั้นชายหัวโล้นก็ลุกขึ้นเรียบร้อยแล้ว เขากางแขนอ่อนและเริ่มเดินลงไปในแม่น้ำด้วยรอยยิ้ม แม้แต่แฮนเซนก็แทบจะยับยั้งความปรารถนาของตนเองไม่ได้ เขาพยายามใช้หางตามองไปทางชายหัวโล้นที่ยังคงเดินลงไปในแม่น้ำด้วยรอยยิ้ม เขาเดินลึกลงไปเรื่อยๆ ในตอนแรกน้ำท่วมแค่หัวเข่าของชายหัวโล้นเท่านั้น แต่ในเวลาไม่นานมันก็ท่วมถึงเอวของเขา แฮนเซนมองดูชายหัวโล้นเดินลึกลงไปในแม่น้ำเรื่อยๆ ใบหน้าของเขายังคงไม่มีความเปลี่ยนแปลง รอยยิ้มของเขากว้างขึ้นเรื่อยๆ มันดูเหมือนกับว่าเขากำลังจะเข้าไปกอดผู้หญิงที่เขารัก
มันต้องเป็นฝีมือยีเลสแน่ ยีเลสของโลกนี้มีพลังที่แปลกประหลาด นี่มันเป็นพลังแบบไหนกันแน่
ถึงแฮนเซนจะเข้าใจแบบนั้น แต่เขาก็ไม่สามารถห้ามตนเองจากการยืนขึ้นได้ เขาเริ่มจะเดินลงไปในน้ำ แฮนเซนรู้ว่านี่เป็นแค่ภาพสะท้อน และเขาก็รู้ว่าไม่ควรจะทำแบบนี้ แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่สามารถห้ามความต้องการที่จะเข้าไปกอดภาพสะท้อนที่อยู่ในน้ำได้
นี่เป็นฝีมือของกงซูจินอย่างนั้นเหรอ เขาเป็นคนบงการเรื่องนี้อย่างนั้นใช่ไหม ไม่มีทาง ถ้าเป็นฝีมือของกงซูจิน เขาก็น่าจะเผยตัวออกมาเพื่อฆ่าเรา หลังจากที่เรากำลังถูกพลังประหลาดนี่เข้า
แฮนเซนพยายามคิดขณะที่ร่างกายเริ่มจะเดินลงไปในแม่น้ำ แม่น้ำนั้นหนาวเย็น แต่มันไม่สามารถดับไฟภายในดวงใจของเขาได้ เขาเดินรุกลงไปในแม่น้ำเรื่อยๆ ถึงจะเห็นระดับน้ำขึ้นมาจนถึงเอว แต่เขาก็ไม่สามารถหยุดตัวเองเอาไว้ได้ แฮนเซนต้องการจะเรียกยีเลสออกมา แต่นั่นก็ไม่ได้ผลเช่นกัน ผู้คนที่ตกหลุมรักนั้นจะไม่ชักดาบใส่คนรักของพวกเขา มันไม่ใช่ว่าเขาไม่สามารถทำได้ แต่มันเป็นเพราะเขาไม่ต้องการ ชายหัวโล้นนั้นลงไปในน้ำก่อนหน้าแฮนเซนและเขาก็เดินรวดเร็วกว่าแฮนเซน ด้วยเหตุนั้นตอนนี้น้ำจึงถึงหัวโล้นของชายคนนั้นเรียบร้อยแล้ว แฮนเซนรู้ว่าชายคนนั้นกำลังจะตาย มนุษย์ในโลกใบนี้นั้นไม่ได้มีร่างกายที่แข็งแกร่ง ถ้าไม่มีความช่วยเหลือจากยีเลสพวกเขาก็ไม่สามารถอยู่ใต้น้ำเป็นเวลานานได้ ส่วนตัวแฮนเซนนั้นรู้ว่าจะไม่เป็นอะไร ถึงแม้เขาจะถูกหลอกให้ลงไปในน้ำเขาก็สามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ มันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะจมน้ำตาย
อยากเห็นจริงๆว่าแกจะยังมีลูกไม้อะไรอยู่อีก
แฮนเซนเดินลงไปในแม่น้ำเรื่อยๆจนกระทั่งระดับน้ำอยู่เหนือหัวของเขา มันทำให้เขาไม่เห็นภาพสะท้อนของตนเองอีกต่อไป แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังคงไม่เป็นอิสระ ภายในแฮนเซนมองเห็นเงาของใครบางคน เงานั้นดูเหมือนกับตัวเขาไม่มีผิดและมันกำลังยิ้มให้กับเขา แฮนเซนอดไม่ได้ที่จะเดินเข้าไปหาเงานั้น เขาเดินลึกลงไปในแม่น้ำเรื่อยๆ แฮนเซนเห็นชายหัวโล้นที่อยู่ด้านหน้าของเขาดูแย่มากๆ เห็นได้ชัดว่าชายคนนั้นหายใจไม่ออก เขากำลังจะจมน้ำตายในเร็วๆนี้ แต่ถึงอย่างนั้นใบหน้าของชายหัวโล้นก็ยังคงดูมีความสุข แต่ความสุขนั้นดูเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆ มันดูเหมือนกับรอยยิ้มของยมทูต แฮนเซนขมวดคิ้ว ถึงแม้เขาจะไม่รู้จักชายหัวโล้นคนนั้น แต่เขาก็ไม่ใช่อริกัน เขาไม่อยากเห็นคนสายพันธุ์เดียวกันต้องมาตายต่อหน้าต่อตาของเขา ในตอนที่แฮนเซนกำลังสงสัยว่าควรจะใช้พลังเพื่อทำลายกฎของโลกใบนี้ดีไหม จู่ๆเขาก็เห็นแสงสว่างประหลาดตรงหน้าของเขา แฮนเซนจ้องไปที่สิ่งนั้นและสังเกตเห็นว่ามันเป็นทรงกลมที่ดูเหมือนกับว่าแสงที่เรืองออกมาจากอัญมณี เงาในน้ำนั้นกำลังยั่วยวนให้เขาไปในทิศทางของแสงสว่างนั่น แฮนเซนมองไปที่แสงสว่างอย่างระมัดระวัง และในตอนที่เขาเริ่มเห็นมันชัดๆเขาก็สังเกตเห็นว่ามันคือเปลือกหอยสีครีมขนาดใหญ่ เปลือกหอยเริ่มเปิดออกและในตอนที่แฮนเซนมองไปที่มัน เขาก็เห็นเงาของใครบางคนอยู่ภายในเปลือกหอย เงาของตัวเขาเองนั้นเข้าไปรวมกับเงาที่อยู่ในเปลือกหอย และมันทำให้ความรักของแฮนเซนไปอยู่ที่เงานั้นแทน ในที่สุดแฮนเซนก็เห็นว่าเงาภายในเปลือกหอยนั้นคืออะไร ในเปลือกหอยมีผู้หญิงที่งดงามคนหนึ่ง เธอนอนอยู่ในเปลือกหอยและมือข้างหนึ่งของเธอกำลังเท้าคางเอาไว้ เธอสวมใส่ชุดคลุมที่กลึ่งโปร่งใส มันปลิวไสวไปกับสายน้ำ มันทำให้ร่างกายของเธอดูเซ็กซี่เป็นพิเศษ ผู้หญิงคนนั้นแค่นอนตะแคงข้าง ขณะที่จ้องมองมาที่แฮนเซนจากภายในเปลือกหอย เธอไม่ได้พูดหรือทำอะไร แต่แฮนเซนก็เป็นเหมือนกับแมลงเม่าที่บินเข้ากองไฟ เขาค่อยๆเดินเข้าไปหาเธอ มันเหมือนกับว่าเธอเป็นคนที่เขาตกหลุมรักมาเป็นเวลากว่าพันปี เขาอยากจะกอดเธอและบอกว่าเขารักเธอมากแค่ไหน ในตอนนี้ชายหัวโล้นหมดสติไปเรียบร้อยแล้ว ไม่รู้ว่าเขาตายไปแล้วหรือยัง ร่างกายของเขาลอยขึ้นขึ้นลงลงอยู่ในน้ำ และท้องของเขาก็ป่องเหมือนกับลูกบอล แฮนเซนยังคงถูกยั่วยวนโดยพลังบางอย่าง เขาเดินเข้าไปหาผู้หญิงในเปลือกหอย ดวงตาของเธอดูเหมือนกับว่าพวกมันกำลังจะพูดขึ้นว่า เข้ามานี่สิ คนรักของข้า เข้ามาในอ้อมกอดของข้า จบแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ